คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับทาสนกทุกวัย ห้ามดูคลิปนี้เกินวันละ2ครั้ง เพราะจะทำให้เป็นโรคนกงอกได้ และควรใช้ยานอวกาศในการรับชม
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาพบกับนกแก้วตัวสีขาวหงอนสีเหลืองนะครับ ซึ่งจะเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับนิสัยใจคอการเป็นอยู่เป็นอย่างไรนะครับ เชิญติดตามรับชมได้เลยนะครับ
นกกระตั้วหงอนเหลืองที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง นกเกือบหมดสิ้นจากถิ่นที่อยู่เดิม โดยปกติแล้วนะครับ เขาจะอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั่วโลกเหลือเพียง 2,000 ตัวในป่า แต่ประมาณ 10% ของพวกเขานะครับได้พบสถานที่ใหม่นะครับที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็คือในฮ่องกง ซึ่งนกที่สวยงามเหล่านี้นะครับได้พบบ้านใหม่เป็นป่าคอนกรีต แอตทิส แอนเดอร์สัน เป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับที่เติบโตขึ้นมาในฮ่องกง และตอนนี้นะครับเขากำลังศึกษาเกี่ยวกับนกกระตั้วป่าในเมืองนี้ แอตทิส แอนเดอร์สันนะครับเขาเล่าว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมีกรงนกนะครับซึ่งเป็นนกกระตั้วหงอนเหลืองเนี่ยเยอะมากเลยนะครับอยู่ในกรงใหญ่ แล้วก็เมื่อญี่ปุ่นนะครับบุกเข้าไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยพวกญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ปล่อยนกของผู้ว่าเนี่ยออกมาหมดเลยนะครับ ประชากรนะครับของนกที่หลุดออกไปที่ได้ปล่อยออกไปนะครับตัวที่เหลือรอด ซึ่งพวกมันนะครับก็ได้เติบโตในช่วง 20 30 40 ปีที่ผ่านมา และประชากรคนฮ่องกงเองนะครับเขาชื่นชอบนะครับนกตัวใหญ่สีขาวที่ดูสง่า มีบุคลิกที่ดี แข็งแรง จึงทำให้ประชากรของกระตั้วหงอนเหลืองนะครับเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีบางคนในฮ่องกงนะครับคิดว่ามันก็ไม่ค่อยที่จะดีนักนะครับ เพราะว่ากระตั้วมีเสียงดัง และมันมีอายุประมาณ 60-70 ปีนะครับ ซึ่งมักจะอายุยืนกว่าเจ้าของ กระตั้วนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่ามันมีความฉลาดนะครับ และความสามารถในการเล่นกล กระตั้วหงอนเหลืองจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นประเทศอินโดนีเซีย ตอนนี้นะครับพวกมันใกล้จะสูญพันธุ์อย่างยิ่งเนื่องจากการสูญเสียที่อยู่อาศัย และการค้าสัตว์เลี้ยงในยุค 70 80 ต้นยุค 90 นกกระตั้วนะครับเป็นนกในกรงที่ได้รับความนิยมอย่างมหาศาล และในอินโดนีเซียนะครับพวกเขาส่งนกกระตั้วหงอนเหลืองเนี่ยออกไปมากกว่า 78,000 ตัว ในช่วงเวลานั้นนะครับไปยังสถานที่ต่างๆ รวมถึงสหรัฐอเมริกา ยุโรป ฮ่องกง สิงคโปร์ เหตุการณ์ดังนั้นนะครับ พวกเขาจึงใช้ประโยชน์จากประชากรนั้นมากเกินไปนะครับ จึงทำให้นกกระตั้วในประเทศอินโดนีเซียลดลงอย่างน่าใจหาย การห้ามการค้าระหว่างประเทศกับนกกระตั้วหงอนเหลืองที่จับได้ในป่า มีผลบังคับใช้ในปี 2545 แต่ถึงแม้ในอินโดนีเซียนะครับจะถูกจำคุก 5 ปี แต่ผู้ลักลอบนะครับก็ยังคงพยายามลักลอบเมื่อนกเปลี่ยนมือนั่นคือราคาที่สูงขึ้นนะครับ นกกระตั้วสามารถหาเงินได้ค่อนข้างมากในตลาด เช่นในฮ่องกง นกกระตั้วในฮ่องกงนะครับได้ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในเมืองด้วยวิธีที่น่าสนใจตามที่แอทริสนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้เดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อศึกษาวิจัยนกกระตั้วในโคโมโดดู ซึ่งนกพวกนี้นะครับจะมีความขี้กลัวขี้อายขี้ระแวงนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าพวกนกพวกนี้นะครับจะไม่ยอมให้เราเข้าใกล้นะครับเหมือนกับนกที่อยู่ที่ฮ่องกง นกที่ฮ่องกงเนี่ยคือเขาจะคุ้นเคยนะครับกับสภาพแวดล้อมในเมืองมาก ทั้งผู้คนรถแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ วิธีช่วยเหลือนกกระตั้วนะครับคือให้ประชาชนนะครับโดยทั่วไปได้ตระหนักรู้ว่านกกระตั้วสายพันธุ์นี้เขาใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว และเราควรใช้ชีวิตร่วมกับเขาได้อย่างไรแอทิสแอนดิสันนะครับเขาคิดว่าสิ่งที่สำคัญนะครับเราต้องปกป้องรังบนต้นไม้ใหญ่นะครับที่อยู่ในฮ่องกงและสนับสนุนนะครับให้พยายามเพาะพันธุ์ประชากรของกระตั้วให้เพิ่มมากขึ้น เมื่อแอทิสนะครับเห็นว่าประชากรกระตั้วอยู่ในใจกลางเมืองฮ่องกงทำให้รู้สึกว่าสถานที่ที่แห่งนี้นะครับมีความพิเศษ และมันเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้พยายามปกป้องรักษาพวกนกกระตั้วเหล่านี้ต่อไป และเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับนกกระตั้ว ชื่นชอบหรือไม่ชอบนกกระตั้วอย่างไร สามารถคอมเมนต์เพื่อแชร์ความรู้สึกนะครับให้กับเพื่อนๆในวงการนกแก้วได้รับรู้ต่อไป